สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เป็นบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชาสมัยใหม่ เขามีบทบาทอย่างมากตั้งแต่ช่วงสงครามกลางเมือง การโค่นล้มระบอบเขมรแดง และการฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม ชื่อเดิมของฮุนเซนคือฮุนโบนาวหรือฮุนนาน เกิดวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่จังหวัดกำปงจาม กัมพูชา เขาเกิดในครอบครัวชาวนา เป็นบุตรคนที่สามในบรรดาพี่น้องหกคน มีคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือสมเด็จกิติวุฒิบัณฑิต บุญราณี มีบุตรสี่คน และบุตรสาวบุญธรรมหนึ่งคน วัยเด็กของฮุนเซนเติบโตในครอบครัวชาวนาที่ค่อนข้างมีฐานะ แต่ต้องออกจากบ้านตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เพื่อมาเรียนต่อที่พนมเปญ เขาอาศัยอยู่ที่วัดและศึกษาเล่าเรียนในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญความวุ่นวายทางการเมืองจากสงครามอินโดจีนและสงครามกลางเมือง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม หลังจากนายพลลอนนอลทำรัฐประหารโค่นล้มเจ้าสีหนุ ฮุนเซนในวัย สิบแปด ปี ได้ตัดสินใจเข้าร่วมขบวนการเขมรแดงเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลลอนนอล ในช่วงเวลานี้เองที่เขาเปลี่ยนชื่อจากฮุนนานเป็นฮุนเซน ฮุนเซนได้รับบาดเจ็บที่ตาข้างซ้ายจากการสู้รบในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ก่อนที่เขมรแดงจะยึดกรุงพนมเปญได้เพียงหนึ่งวัน หลังจากขึ้นสู่อำนาจในระบอบเขมรแดง ฮุนเซนเริ่มไม่เห็นด้วยกับนโยบายที่โหดร้ายและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เขาจึงนำกำลังส่วนหนึ่งหนีไปเวียดนามเพื่อขอความช่วยเหลือในการโค่นล้มระบอบเขมรแดง เวียดนามให้การสนับสนุนฮุนเซนและกลุ่มลี้ภัย โดยฝึกฝนการสู้รบ เมื่อเวียดนามบุกกัมพูชาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อโค่นล้มเขมรแดง ฮุนเซนก็กลับเข้าประเทศพร้อมกับกองทัพเวียดนาม และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ฮุนเซนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่มีอายุเพียง สามสิบสาม ปี ทำให้เขากลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในโลกขณะนั้น เขาดำรงตำแหน่งนี้ยาวนานถึง สามสิบแปด ปี และหลังจากการถอนทหารของเวียดนาม และการเข้ามาจัดการเลือกตั้งโดยสหประชาชาติในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฮุนเซนต้องเผชิญหน้ากับการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองกับพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์ แม้พรรคของเขาจะแพ้การเลือกตั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่เขาก็ยังใช้อำนาจจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองร่วมกับเจ้านโรดมรณฤทธิ์ก่อนที่จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จในเวลาต่อมา ตลอดการปกครองของฮุนเซน มีการกล่าวว่าเขารวมศูนย์อำนาจไว้ที่ตัวเองและพรรคประชาชนกัมพูชา โดยมีการปราบปรามฝ่ายค้านและผู้เห็นต่างอย่างโหดเหี้ยม ทำให้เขาครองอำนาจได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน ที่สำคัญตระกูลฮุนได้สร้างอาณาจักรทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ในกัมพูชา ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ท่ามกลางปัญหาความยากจนของประชาชนชาวกัมพูชา และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮุนเซนประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ และส่งมอบอำนาจให้แก่บุตรชายคนโต คือพลเอกฮุนมาเน็ต ปัจจุบันฮุนเซนดำรงตำแหน่งประธานพรรคประชาชนกัมพูชา และประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ยังคงมีอิทธิพลอย่างสูงในการเมืองของกัมพูชา และนี่คือประวัติของสมเด็จฮุนเซน ชายผู้อยู่เบื้องหลังกองทัพกัมพูชา ในการใช้อาวุธสงครามโจมตีพื้นที่พลเรือนของไทย เพียงเพื่อต้องการรักษาอำนาจของลูกชาย ให้เป็นผู้นำกัมพูชาตลอดไป